ลักษณะและอาการโดยทั่วไปของผู้ที่ถูกปีศาจครอบงำ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการร่วมคิดร่วมธรรม
วันนี้เราแสนยินดีหรือดีเป็นปรีสุขใจหรือไทยรุ่งเรืองทั้งสอง
ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแบ่งปันและอธิบายก่อนว่า ซีรีส์ของการไล่ผีตรงนี้นะครับ ผมทำขึ้นมาเนี่ย จุดประสงค์ส่วนหนึ่งก็คืออยากจะเสริมเพิ่มความรู้นะครับ ให้กับบรรดาคริสตชนชาวไทย เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเรื่องอย่างนี้นะครับ ต้องยอมรับความจริงว่ามันมีทั้งเรื่องจริงแล้วก็การหลอกลวงนะครับ แล้วก็อยากจะให้คนได้มีความรู้พื้นฐานเอาไว้ที่สำคัญเนี่ยไม่อยากให้คนกลัวเกินไปนะครับ เพราะว่านอกจากกรณีของการหลอกลวงแล้วเนี่ยมันยังมีกรณีของอาการป่วยทางจิต หรือว่าไม่ถึงขั้นแบบว่าเป็นโรคจิตนะครับ แต่หมายถึงว่าจิตใจอ่อนแอหรืออะไรอย่างเงี้ย ทีนี้บางทีเวลาไปดูหนังผีต่างๆ หนัง Exorcist ก็ตามนะครับ จากต่างประเทศเนี่ย ก็บางทีไปปลุกเร้าหรือว่าตอกย้ำให้มันจิตตกหรือว่าหมกมุ่นหรือว่าหลงผิดไปกับเรื่องพวกนี้มากขึ้น เพราะต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าผมดูหนัง Exorcist มาหลายเรื่องเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องที่มาจากเคสที่เป็นความจริงนะครับ ก็โดยทั่วไปแล้วเคสที่มาจากเคสที่บันทึกจริงเนี่ยเขาค่อนข้างระมัดระวังอยู่ประมาณหนึ่ง แต่ต้องยอมรับเรื่องนึงเลยนะครับว่าไม่ว่าเคสจะมาจากความจริงหรือเป็นเรื่องแต่งนะครับ มีจุดร่วมอันนึงเหมือนกันคือการสร้างให้ดูน่ากลัวและหวือหวาเกินจริง จริงๆแล้วเนี่ยมันมีภาพสารคดีนะครับ ซึ่งถ่ายมาตั้งแต่ปีที่แล้วของคุณพ่อกาเบรียลแอมอส ซึ่งท่านเป็นหัวหน้าของExorcist ในวาติกันเลย ซึ่งท่านอนุญาตให้ทำการถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับการขับผีเนี่ย ถ้าคุณไปดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามันเรียบง่ายมากนะครับ มันไม่ได้แบบอ้วกพุ่งกระจุยกระจายหัวหักไปข้างหลังอะไรขนาดเหมือนกันในหนัง หรือแบบเป็นผีที่แบบโอ้โหอะไรขนาดนั้นนะครับ พูดง่ายๆว่าดูๆไปเนี่ยแล้วฟังภาษาไม่ออกเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าน่าเบื่อเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นหนังนะครับพอเขาไปทำหนังอ่ะเพื่อไม่ให้มันเป็นลักษณะนั้นน่าเบื่อนะฮะเขาก็จะทำให้มันโอ้โหดูอัศจรรย์หวือหวาจนน่ากลัวเกินความจริง ผมใช้คำนี้แล้วกันว่ามันน่ากลัวเกินความจริงนะครับในเรื่องของเอฟเฟกต์ภายนอก ซึ่งมันก็เป็นดาบสองคมนะครับคือหนึ่งหนังมันสนุกอะแต่ว่าถ้าเกิดคนไหนไปยึดติดกับภาพในหนังนั้นน่ะก็จะกลัวผีปีศาจมากเกินความจริง ทั้งที่จริงๆแล้วนะครับ ในศาสตร์ของ Exorcist รวมถึงศาสตร์การไล่ผีโดยมีหลักสากลที่มันร่วมกันอยู่อันหนึ่งอะฮะ ก็คือตัวเราอะวิญญาณของเราอะนะครับ ซึ่งอยู่ในร่างของเราอะเราเป็นเจ้าของมากกว่าใครทั้งหมดนะครับ มีสิทธิ์มีอำนาจในการใช้มันอะมากกว่าใครทั้งหมดนะครับ แม้แต่คนที่ถูกผีสิงเองนะครับ หรือถูกผีที่ว่าถูกผีเข้าหรือถูกครอบงำอะไรก็ตามอะไม่มีใครที่สามารถถูกผีเข้าตลอดเวลาได้นะครับ มันจะมีช่วงเวลาแวบๆที่มันมานานๆทีนานๆทีอย่างเงี้ยเท่านั้นเอง นี่ก็เป็นชี้ให้เห็นอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่เจ้าของ มันก็เลยได้แค่มาแฮกเกอร์มาแทรกมาแวบๆๆดังนั้นนะครับสูงสุดแล้วครับมันเป็นหลักสากลอันนึงนะครับหนึ่งถ้าเราไม่กลัวนะครับหรือต่อให้เรากลัวแต่เรามีความมั่นใจในพระเจ้ามากกว่า ผีปีศาจจะทำอะไรเราไม่ได้มากนะครับแต่ยิ่งถ้าเรากลัวมากนะหรือยิ่งไปคิดภาพของหนังสยองขวัญต่างๆเนี่ยบางทีมันอาจจะยังไม่ถึงขั้นจะมาครอบงำ possess เนี่ยอาจจะคิดถึงขั้นแค่แรกๆเนี่ยไปกลัวมากๆนะกลายเป็นว่ายิ่ง possess ได้เร็วนะครับเพราะเราไปจิตตกอ่อนแอกลัวเองในความที่ผมได้มีโอกาสอยู่ใน เหตุการณ์การขับจิตชั่วอะไรพวกนี้อยู่หลายครั้งนะครับ จะบอกว่าเคยเจอทั้งของจริงจริงๆเลยอันนี้ปฏิเสธแบบไม่ได้แล้วเราเห็นแล้วเราแบบเชื่อพระเจ้าเลยอะกับเจอทั้งแบบที่เป็นมิจฉาชีพอะครับแล้วก็เคยเจอทั้งแบบที่เป็นอาการป่วยทางจิตนะฮะคือพอหลังจากนั้นเขาไปทานยาเขาก็ดีขึ้นนะเขาก็ไม่ต้องมาทำอะไรตรงนี้แล้วอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะแชร์เรื่องเหล่านี้นะครับเพื่อให้คริสตชนชาวไทยหรือชาวไทยทั่วไปเนี่ยที่ได้ฟังเนี่ยอย่างงมงายจนเกินไปนะครับกับเรื่องเหล่านี้อย่าไปยึดติดกับหนังต่างๆยิ่งไปกว่านั้นนะครับมันยังมีหนังบางเรื่องด้วยซ้ำนะที่ทำเรื่องเกี่ยวกับ Exorcist เนี่ยแล้วแต่งเองแล้วก็มั่วซั่วขึ้นมาอย่างเช่นบางเรื่องเนี่ยบอกว่าอุ้ยถ้าเป็นผีฝรั่งต้องให้พ่อบาทหลวงมาไล่ถ้าเป็นผีจีนต้องให้พระจีนมาไล่อะไรนี่ไม่จริงนะครับเพราะว่าผมเคยอยู่ในเหตุการณ์ที่คุณพ่อและศิษยาภิบาลโปรเตสแตนต์นะครับทั้งคุณพ่อคาทอลิกขับไล่ผีซึ่งอ้างตัวว่าเป็นเทพเจ้าจีนนะครับว่าเป็นฉีเทียนต้าเซินแต่ปรากฏตอนที่ออกเนี่ยก็ไม่ได้เป็นลิงอะไรยังไงก็ปรากฏว่าดูเหมือนเป็นวิญญาณคนแก่ๆคนหนึ่งเท่านั้นเองซึ่งก็บางทีคนก็หลอกบางทีผีก็หลอกและที่ร้ายที่สุดก็คือที่หลอกตัวเองนะครับว่ามีผีเข้ามีอะไรต่างๆแล้วก็กลัวไปเองอันนี้ก็คือจะลำบากหน่อยทั้งที่จริงเป็นอะไรที่แก้ง่ายที่สุดแล้วนะครับเพียงว่าเรากลับมาอยู่กับเหตุผลนะครับว่าเรามีความศรัทธาในพระเจ้าศรัทธาในสิ่งที่ถูกที่ควรนะครับและมีความเชื่อพระเจ้าอย่างถูกต้องเนี่ยนะครับเราก็จะพ้นจากตรงนี้ได้แหละคือผมยืนยันตรงนี้เลยครับจากประสบการณ์หลายครั้งนะครับและจากการศึกษามาโดยตลอดผู้ที่มีผลมากที่สุดเลยครับในการ Exorcist ได้สำเร็จหรือไม่สำเร็จก็คือตัวคนถูกสิงนั่นแหละครับ เรามาดูกันนะครับว่าอะไรบ้างนะครับที่จะเป็นคุณสมบัติสำคัญที่ทำให้เราแยกแยะออกได้ว่าอันนี้เป็นการเข้าครอบงำของผีปีศาจเป็นการงานของสิ่งเหนือธรรมชาติไม่ใช่การหลอกลวงหรือว่าเป็นการอาการทางจิตเท่านั้นนะครับอันที่1นะครับมีแรงหรือมีพละกำลังเหนือคนปกติทั่วไป อันนี้ให้ดู เป็นข้อสังเกตได้หลายรูปแบบนะครับถ้าจากประสบการณ์ที่ผมเคยเห็นมาเนี่ยผมเคยเห็นคนที่ เขาทุบพื้นนะครับเอามือเปล่าๆเนี่ยนะครับทุบไปที่พื้นซึ่งมันเป็นกระเบื้องนะครับซึ่งปกติแค่เราไปเขกมาเงกลงไปที่พื้นเนี่ยมันจะเจ็บมากแต่เขาแบบฟาดรัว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 แล้วก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่มีแผลไม่มีแม้กระทั่งอาการบวมแดงใดๆนะครับตอนที่เขาพ้นออกจากการครอบงำของปีศาจไปแล้วนะครับ หรือพื้นฐานที่เรามักจะพบเห็นได้ง่ายๆเลยก็คือว่าการดิ้นนะครับหรือว่าการ ฝืนต่อต้านต่างๆเนี่ยจาก บางทีเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งแต่ผู้ชายหลายๆคนต้องใช้หลายคนในการที่จะจับเขาถึงจะเอาอยู่มากกว่า1คนขึ้นไปอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเป็นแรงที่มากกว่าผู้หญิงปกติธรรมดานะครับหรือว่า อาจจะทำการโลดเต้นหรือทำอะไรที่แบบเยอะๆแยะๆเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ดูไม่เหนื่อยไม่หอบไม่อะไรเลย อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็คือมันเป็นความ สิ่งที่เหมือนเกินขีดจำกัดของร่างกายมนุษย์ เกิดขึ้นกับคนคนนั้นนะฮะ ข้อที่2นะครับ การพูดภาษาแปลกๆครับหรือภาษาที่เจ้าตัวไม่สามารถที่จะมีความรู้ได้ การพูดภาษาแปลกๆนี่นะครับไม่เพียงแต่จำกัดว่าเป็นภาษาของประเทศอื่นแต่อาจจะเป็นภาษาที่เรารู้สึกเหมือนกับว่า ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย นะครับและรวมถึงที่ในกลุ่มคริสตจักรต่างๆพวกคาริสมาติกต่างๆซึ่งมักจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับที่อ้างว่าได้พูดภาษาแปลกๆในการอธิษฐานเป็นภาษาแปลกๆเนี่ยผมได้เคยมีประสบการณ์เจอคนที่พูดภาษาแปลกๆซึ่งเป็นการพูดภาษาแปลกๆซึ่งมาจากการถูกเข้าสิงครับไม่ใช่ถูกเข้าครอบงำโดยผีปีศาจนะครับคือไม่ใช่มาจากพระเจ้าหรือพระจิตพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือพระจิตเจ้าใดๆเนื่องจากว่าผมเองก็เคยสัมผัสกับกลุ่มคาริสมาติกต่างๆอยู่บ้างแบ่งปันอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าปกติครับคนที่ได้รับพระพรในการพูดภาษาแปลกๆเขาจะพูดภาษาแปลกๆก็จริงคือเราฟังไม่ออกก็จริงแต่เราจะแยกออกใช่ไหมครับว่าภาษาที่มันมีไวยากรณ์คือเป็นภาษาจริงๆที่มันสื่อสารได้อะกับภาษาที่มันมั่วๆสื่อสารไม่ได้อะมันจะต่างกันคือถึงแม้คนจะพูดเป็นภาษาแปลกๆแต่บางทีเราฟังอาจจะรู้สึกเหมือนว่าเป็นภาษาโบราณอะไรสักอย่างนึงดูมีไวยากรณ์ดูมีประธานกิริยากรรมดูมีเป็นประโยคประโยคอะไรเวลาเขาพูดแต่ว่าที่ผมเคยเจอนะครับเขาเป็น คริสเตียนโปรเตสแตนต์ซึ่งเขาอยากจะมีภาษาแปลกๆมากเลยเขาก็เลยไปขอรับจากคริสตจักรอะไรก็สักอย่างหนึ่งนะฮะซึ่งก็ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันแต่ก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงพอสมควรแล้วพอดีเขาก็มาสนใจคาทอลิกแล้วเขาก็มารู้จักกับผมเนี่ยมาคุยกันแล้วเขาก็พอดีวันนั้นอยู่ในพิธีมิสซาคาทอลิกแล้วคุณพ่อเขาอวยพรปรากฏเขาก็พูดภาษาแปลกๆออกมาแต่ผมก็สะดุดใจตั้งแต่ตรงนั้นแล้วว่าเอ๊ะทำไมภาษาแปลกๆเขาดูมั่วๆเนาะดูเบออะไรก็ไม่รู้อะซึ่งมันไม่ได้เป็นภาษาแปลกๆที่มันเหมือนกับที่เราเคยได้ยินกลุ่มคาริสมาติกบางคนที่เขาคือผมมีคนรู้จักนะครับที่นับถือกันเป็นนักศิษยาภิบาลโปรเตสแตนต์นะครับที่พูดภาษาแปลกๆหรือว่าคาทอลิกนะครับซึ่งพูดภาษาแปลกๆได้เนี่ยผมเคยได้ยินทั้งสองอันน่ะแล้วผมก็รู้ก็อย่างที่บอกว่าผมก็รู้ว่ามันดูเป็นภาษาอะไรสักอย่างที่มีไวยากรณ์นะแต่ของคนนี้ไม่ใช่จนกระทั่งในที่สุดก็เกิดเหตุการณ์โปะขึ้นมาเพราะว่ามีเหตุการณ์ที่มีคนนำสายประคำนะครับซึ่งเชื่อว่าเป็นสายประคำที่คุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกิจบำรุงบุญราศีของเราอ่ะเคยใช้สวดสายประคำนั้นมาก่อนแล้วเขาก็เอามาเหมือนกับว่าก็เลยมาอวยพรกันหมายถึงว่าให้คุณพ่อให้เหมือนกับว่าเอาเราก็มาที่สัมผัสตัวเราใช่ไหมแล้วเราก็คิดว่าเหมือนว่าคุณพ่อนิโคลัสมาให้พรเราแต่พอไปถึงน้องคนนั้นนะครับเขากลับเริ่มพูดภาษาแปลกๆเนี่ยสักพักหนึ่งเขาก็เหมือนทนไม่ไหวอ่ะกลายเป็นพูดเป็นภาษาไทยเนี่ยออกมาว่าเอาสิ่งนี้ออกไปเอาสิ่งนี้ออกไปแล้วก็แบบลนลานกลัวขึ้นมาก็เลยรู้ว่าอ้าวตกลงภาษาแปลกๆของเขาเนี่ยเอ้ยมันเป็นสิ่งที่ผีปีศาจมันหลอกเอาไว้นะทำให้เขาหลงเข้าใจผิดคิดว่าตัวเองเนี่ยมีพระพรพิเศษกว่าคนอื่นนะครับต่างๆเนี่ยแต่ปรากฏว่าอันนี้ผมก็ในกรณีนี้ผมก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วอ่ะสายประคำนั้นน่ะเป็นของคุณพ่อนิโคลัสจริงหรือไม่จริงเพราะว่าผมก็เกิดไม่ทันท่านนะแต่ด้วยเหตุการณ์อันนั้นนะครับผมก็เชื่อว่าก็คงจะใช่แหละถ้าใช่ขึ้นมาก็ต้องยกความดีความชอบนะครับในการแบบเผยตัวนะครับของผีปีศาจเนี่ยให้กับคุณพ่อนิโคลัสไปก็แล้วกันนะครับก็หลังจากนั้นเราก็เอาสิ่งที่เป็นพระธาตุ อันนั้นนะฮะคล้องคอไปเลยก็โวยวายเสียงดังคือวันนั้นก็มีคนอยู่เยอะด้วยแล้วก็รีบตามคุณพ่อซึ่งก็อยู่ในบริเวณนั้นนะครับท่านหนึ่งมาช่วยขับไล่จิตชั่วไปในวันนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่มีการขับผีซึ่งมีคนอยู่ในเหตุการณ์หลายคนมันต้องรีบทำตรงนั้นเลยเพราะมันฉุกเฉินนะครับก็เลยไม่ได้ไปขออนุญาตพระสังฆราชทั้งนั้นนะคุณพ่อก็ไล่ไปตามแบบที่พอจะทำได้ง่ายๆไปก่อนเลยแต่ก็สำเร็จไปในวันนั้นนะฮะก็ถ้าใครอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นน่ะก็คงจะจำได้ว่าผมเล่าถึงเนี่ยคือเมื่อเหตุการณ์นั้นคือตรงไหนยังไงนะครับแต่ว่าเราก็จะไม่เอ่ยชื่ออะไรใครทั้งนั้นนะครับก็ไม่รู้ว่ามันมีเหตุการณ์นี้แค่นี้แหละนะครับข้อ3นะครับก็คือมีความหวาดกลัวเกลียดชังอย่างรุนแรงต่อเครื่องหมายศักดิ์สิทธิ์ต่างๆต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆหรือบุคคลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเช่นไม้กางเขนนะครับหรือว่าแม้แต่บรรดาคุณพ่อซิสเตอร์นะครับแล้วก็อย่างตัวอย่างที่ผมได้เล่าไปเมื่อกี้นี้ครับก็คือหวาดกลัวต่อพระธาตุใส่พระคำซึ่งไม่เพียงแต่ความหวาดกลัวอย่างเดียวนะครับแต่ผีปีศาจบางตัวใช้วิธีลบหลู่ด้วยก็มี ก็คือพูดง่ายว่ามันเกลียดสิ่งนี้นะครับทั้งเกลียดทั้งกลัวแล้วพยายามทำลายพยายามเหยียดหยามดูถูกผมเองยังไม่เคยเจอถึงขั้นในกรณีที่ว่ามาทำการเหยียดหยามดูถูกแต่ส่วนมากเจอแต่พวกที่กลัวนะครับแล้วก็ จะบอกว่าน้ำเสกนะครับอะไรน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งทำการ เสกน้ำนะครับในทุกๆปีของเราเนี่ยที่แจกตามบ้านเนี่ยนะครับก็ใช้ได้เป็นผลดีเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าในเหตุการณ์ที่ ผมได้อยู่ร่วมในการขับผีครั้งหนึ่งนะครับที่มีคุณพ่อบาทหลวงคาทอลิกนะครับแล้วก็ศิษยาภิบาลโปรเตสแตนต์อยู่ด้วยกันช่วยกันนะครับขับจิตชั่วของน้องคนหนึ่งนะครับเพราะว่าทั้งสองท่านต่างก็รู้จักน้องคนนี้อะไรอย่างเงี้ยผมก็สังเกตเห็นครับว่าคุณพ่อของเราอ่ะด้วยความที่มีอุปกรณ์เสริมอ่ะนะครับพวกน้ำเสกพวกอะไรพวกนี้ทำให้คุณพ่อเนี่ยไม่ค่อยเหนื่อยครับเพราะว่าใช้อุปกรณ์พวกนี้ในการบีบคั้นขับไล่ผีปีศาจได้ในขณะที่ทางศิษยาภิบาลโปรเตสแตนต์เนี่ยนะครับเขาจะมีแต่พระคัมภีร์แล้วก็คำพูดครับเขาจะต้องคอยพูดคอยสั่งคอยอ่านพระคัมภีร์คอยขับผีในพระนามพระเยซูอะไรเงี้ยแล้วดูพี่เขาเหนื่อยมากครับเมื่อเทียบกับพ่อของเรานะครับซึ่งไม่ได้บอกว่าของใครดีกว่าของใครนะครับผมก็เลยคิดว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นเวลาที่มันยาวนานมาถึง 2,000 ปีเนี่ยก็คงจะมีการคิดหาวิธีการอะไรก็ตามที่มันตั้งแต่ยุคกลางมาเนี่ยที่มันจะทุ่นแรงอ่ะนะเพราะว่าจริงๆแล้วการขับผีนะครับใช้ดูแล้วใช้พลังงานมากอยู่เหมือนกันนะครับก็เหมือนในหนังก็อาจจะคล้ายๆส่วนหนึ่งคือมันดูใช้พลังงานเยอะนะครับผู้ที่ทำนี่ดูจะเหนื่อยกว่าผีเยอะนะฮะก็ปรากฏว่าอุปกรณ์พวกนี้ครับใช้ได้หมดรวมถึงพ่อเอาสโตลาคือหมายถึงว่าผ้าที่คล้องคอของพ่อไปแตะที่ไหล่เขาอะครับโอ้โหนี่แบบไม่ไหวเลยอะผีแบบทรมานจะออกให้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็เลยเพราะว่าสิ่งนี้อยู่บนมิสซาตลอดเนาะ มาเป็นกี่ปีแล้วล่ะใช่ไหมครับมันศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนมันคือเหมือนของศักดิ์สิทธิ์ในพระวิหารของพระเจ้าอ่ะพอมาสัมผัสกับผีมารเนี่ยโอ้โหมันอยู่ไม่ได้นะฮะเพราะสิ่งนี้เป็นของที่โอ้อยู่กับพระเจ้าตลอดเวลาสงวนไว้สำหรับกิจการของพระเจ้าอย่างเดียวมาตลอดอ่ะ ข้อที่4นะครับก็คือมีญาณหยั่งรู้หรือว่ามีความสามารถพิเศษต่างๆในพระคัมภีร์นะครับได้เขียนอย่างชัดเจนนะครับว่ามีร่างทรงนะครับของหญิงคนหนึ่งนะฮะซึ่งบันทึกไว้ในหนังสือกิจการอัครสาวกกิจการอัครสาวกบทที่16ข้อที่16นะครับเรื่องราวมีอยู่ว่าเมื่อเปาโลและศิลาสนะครับได้ไปถึงฟิลิปปีนะครับได้พบหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งมีจิตของงูเหลือมไพทอนนะครับซึ่งเป็นเทพของทางกรีกนะครับได้เข้าสิงนางอยู่แล้วนางเนี่ยได้ทำการทำนายนะครับให้กับเจ้านายของนาง ทำให้ได้เงินเป็นจำนวนมากนะครับและหญิงนั้นก็เดินตามหลังของเปาโลกับศิลาแล้วก็ร้องว่าคนเหล่านี้คือผู้รับใช้ของพระเจ้าผู้สูงสุดมาประกาศทางความรอดแก่ท่านทั้งหลายนางทำอย่างนั้นอยู่หลายวันนะครับจนเปาโลเริ่มหงุดหงิดรำคาญก็เลยสั่งจิตที่สิงในผู้หญิงคนนั้นบอกว่าในนามของพระเยซูคริสต์จงออกไปจากหญิงนี้ซะผีนั้นก็ออกไปสิ่งนี้บ่งบอกอะไรครับว่าผีเนี่ยมีความสามารถนะครับจิตวิญญาณปีศาจใดๆก็ตามซึ่งอาจจะอยู่ในสถานะเป็นเทพเจ้าโบราณใดๆก็ตามเนี่ยก็มีความสามารถในการที่จะให้โชคลาภดังนั้นในเรื่องการที่จะมีอะไรมาให้หวยให้อะไรนี่เรื่องธรรมดามากครับพวกนี้ทำได้หมดแล้วก็ที่สำคัญจิตเหล่านี้รู้ด้วยนะว่าพระเจ้าผู้สูงสุดจริงๆแล้วเนี่ยเป็นใครแล้วก็ไม่ได้มีอำนาจเหนือพระเจ้าผู้สูงสุดแต่อย่างใดถึงมันจะมีพลังอำนาจใดๆก็ตามนะครับถึงขนาดจะทำช่างสร้างโชคลาภต่างๆให้กับนายของมันน่ะแต่ก็สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะคำสั่งนะครับของพระเจ้าหรือผู้ที่เชื่อในพระเจ้าได้ดังนั้นนะครับในคุณสมบัติ4อย่างที่ได้มีการศึกษากันมาตั้งแต่ในยุคกลางนะครับแล้วก็บันทึกเอาไว้นะครับในพระศาสนาจักรและในระบบระเบียบวิธีการขับจิตชั่วกับผีต่างๆนะครับก็ทำให้เราจะสามารถแยกแยะในเบื้องต้นได้แหละว่าสิ่งนี้มันเหนือธรรมชาติหรือว่าเป็นอาการเจ็บป่วยทางจิตเพราะถ้าเกิดป่วยทางจิตหรือว่าเป็นมิจฉาชีพย่อมทำสิ่งเหนือธรรมชาติต่างๆเหล่านี้ไม่ได้นะครับเราอาจจะขาดคุณสมบัติต่างๆเหล่านี้ไปสำหรับเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของ Exorcist นี้นะครับผมจะขอพักไว้ก่อนเนื่องจากว่าเนื้อหายังมีอีกเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเคสต่างๆคุณสมบัติของผู้ที่จะเป็น Exorcist ต่างๆหรือว่ามีกระทั่งเรื่องที่เกี่ยวกับพระสันตะปาปานะครับซึ่งท่านบางท่านเนี่ยได้มีการ Exorcist แล้วก็บางท่านเนี่ยมีพลังในการ Exorcist ที่มากเป็นพิเศษด้วยแต่ว่าถ้ายังจะพูดเรื่องนี้ต่อไปนะครับมันจะกลายเป็นช่องส่องผีไปแล้วล่ะนะครับก็เลยคิดว่าจะกลับมาสู่คอนเทนต์ทั่วไปนะครับและที่น่าสนใจอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายที่เกี่ยวกับคริสตศาสนาแล้วก็เรื่องศาสนาต่างๆเอาเป็นว่าถ้าเกิดคลิปเกี่ยวกับ Exorcist เหล่านี้นะครับมีคนดูสักคลิปละ 3,000 เมื่อไหร่เนี่ยก็จะเห็นว่ามีคนสนใจเยอะก็อาจจะกลับมาต่อให้นะครับแต่ว่าณตอนนี้ผมคิดว่าประมาณ4คลิปเนี้ยนะครับก็คงจะได้อะไรกันไปเยอะแล้วล่ะครับแล้วก็สามารถที่จะรับมือกับเหตุการณ์หรือสิ่งต่างๆนะครับในเบื้องต้นได้แล้วแล้วก็หากท่านใดนะครับต้องการความช่วยเหลือนะครับในเรื่องของการ Exorcist ต่างๆให้ติดต่อที่คณะกรรมการคาทอลิกเพื่อพิธีกรรมซึ่งเดี๋ยวผมจะลงลิงก์เอาไว้ให้ก็คือจะมีลิงก์ที่หน้าจอนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ที่ช่องอธิบายคลิปนะครับทั้ง Facebook แล้วก็เว็บไซต์นะครับซึ่งจะมีส่วนของ Contact ก็สามารถติดต่อเข้าไปได้โดยตรงนะครับก็สำหรับ episode ต่อไปนะครับแล้วก็จะกลับมาในหัวข้ออื่นๆนะครับซึ่งน่าสนใจแล้วก็สนุกสนานมีสาระไม่แพ้กันครับ ถ้าท่านชอบเนื้อหาในคลิปนี้นะครับท่านสามารถกดแชร์เพื่อแบ่งปันเนื้อหาสาระดีๆในคลิปนี้ให้กับเพื่อนของท่านได้นะครับและช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมจะนำมาฝากในโอกาสต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
บ้านรุ่งเรืองสรางแสโสรังขับขานประสานเสียงเพลงสรรเสริญพระเจ้า เชิญชาวเราร้องบรรเลง